มาต่อกันนะคะ รีบเล่นเร็วเพราะว่ามันเลยวันวาเลนไทน์หลายวันแล้ว <laughs> มาต่อกันด่านที่หกค่ะ วาเลนไทน์อีเวนต์ค่ะ วาเลนไทน์อีเวนต์กับน้องผมสวย พี่ปุ๊กดูคอมเมนต์ เรียกว่าน้องผมสวย ชื่อน่ารักมาก แต่ว่าน้องน้องไม่ค่อยเก่ง น้องอาจจะเลเวลหนึ่งเลยยังไม่เก่ง บังคับ บังคับเล่นน้องผมสวยนะ โอเค ไปกันนะคะ เลนบีบให้มาสามเลนข้างล่างนะคะ พี่ปุ๊กก็ ก็ ก็ ก็เล่นไปตามนั้นแหละ เดี๋ยวก่อน สามเลน สามเลนล่างเหรอ แป๊บนึง เออ อันนี้ใส่ให้ให้ครบ แล้วก็จะต้องมีแบบดันด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ ให้น้องผมสวยจัดการก่อน เออ เนี่ยตัวผักกับน้องผมสวยนี่น่าจะเข้ากันได้ เออ เออ ได้อยู่ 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 อ่า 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 ปลูกแค่นี้นะ แล้วก็ ตัวผัก ตัวไม้ เฮ้ย ตัวสเก็ต ฮึบ อ่ะ รีบเล่น เม เมกาเกตเตอริงพี อุ้ย ฮึบ ฮึบ มา เป็นไงทุกคนถือว่าโอเคปะ ไอ้แถวบนเนี่ย กากันทัวอ๋อ ถูกลากลงมาด้วย โอเค งั้นใช้เมกาไปสองแถวเลย เท่ากับว่าเลนบนกับเลนล่างนี่คือปลอดภัยเนาะ เอาหนามวางไว้ด้วย จะชนะแล้วค่ะทุกคน จะชนะแล้วค่ะ เรียบร้อย ต่อไป ด่าน ต่อไปด่านเจ็ด อย่าให้ซอมบี้ข้าม flower นี้ไปนะคะ เดี๋ยวนะ เออ มีตัวอิมดีนะ ไม่มีกากันทั่ว บังคับสองตัวมาค่ะ Homing Teaser กับ Sweetheart Snare โอเค พี่ปุ๊กจะลองเล่นแบบนี้ดูไหม เดี๋ยวนะ แถวแรกเนี่ยจะเงินก็จริง พี่ปุ๊กจะลองเล่น เดี๋ยวจะวางตัวน้องผมสวยไว้ให้เต็มเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง วางไว้ให้เต็มเลย เพราะว่าตัวน้องผมสวยมันทำให้เดินช้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เจอตัวตัวเนี้ยยิงแล้วซอมบี้มันจะเดินถอยหลังทุกคน น้องผมสวยไม่พอน้องตาหวานด้วยนะ <laughs> โอ้ย ตัวลักบี้ ตัวลักบี้มันวิ่ง เดี๋ยวทุกคน ตัวลักบี้มันวิ่ง เดี๋ยว มันไม่ไว้ใจ มันจะวิ่งทะลุมาแล้ว เฮ้ย มันจะวิ่งทะลุมาแล้ว เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดีวะเนี่ย อุ๊ย ฉันกลัวว่ะ เอาจริงๆฉันกลัว <chuckles> กลัวตัวรักบี้ <chuckles> โอเค รับรางวัลก่อน โอ๊ย ให้เยอะอยู่ ให้เยอะอยู่ รางวัลพี่นาต้า reward ต่อไป turn ที่แปดค่ะ อย่าให้ซอมบี้ข้ามมา โอเคค่ะ เราก็จะเน้นแถวนี้ใช่ไหม เพราะว่าทุกตัวมันจะถูกบังคับให้มาแถวนี้ ดังนั้น ทานตะวันก็ปลูกแถวบนๆได้เลย เดี๋ยวนะ พี่ปุ๊กคิดว่าจะไว้ตรงนี้ แล้วก็จะไว้ตรงนี้ เฮ้ย มันจะพอดีเกินไปปะวะ อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม โอเค แต่ว่าเพื่อช่วย เพื่อช่วยนะคะ จะวางตั๊กแตนไว้ข้างหลังไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ถึงมะเนี่ย มันถึงมะ เออ ได้อยู่ อ่ะ เร่งเวลาค่ะ พี่ปุ๊กว่าน่าจะได้อยู่ ต้องระวังไอ้ตัว ตัวกระแทกอเมริกันฟุตบอลตัวนั้นอะ ตัวที่มันวิ่งตุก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 มาน่ะ โอเค เอ้ย มีตัวลอยมาด้วยเหรอ อ๋อ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก โอเค มาแล้ว มันกระแทกมาแล้ว ความจริงเจอตั๊กแตนก็ตายเลยนะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เราไม่ต้องกังวลอะไรค่ะทุกคน เกมนี้มันจะชิลๆมาก เรามีไม้ตายด้วยนะ นี่ไง ปึ๊บ ทีเดียว ชนะเลย ต่อไปด่านเก้าค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวลูกบอลชายหาดอะ ตัวเนี้ยพี่ปุ๊กคิดว่ามันไม่ค่อยเทพสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเอา Snap P ไปด้วยค่ะ เฮ้ยทุกคน ฉันไม่ได้เอาทานตะวันมา ฉันไม่ได้เอาทานตะวันมา ไม่เป็นไรนะ ฮึบ เดี๋ยวจะใช้ Snap P จัดการ เดี๋ยว ฉันวางน้องผมสวยไว้เลนนี้ด้วย เคี้ยว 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 Snap P เคี้ยว เคี้ยว โอ้ ตังไม่มีแล้ว นี่ไง ฮึบ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวพี่บุ๊กอาจจะต้อง เดี๋ยวนะ ใช้อันนี้ให้เต็มใช่ไหม เสร็จแล้วพี่บุ๊กก็ใส่อันนี้เข้าไปอีก เพื่อที่จะได้เงินอีก Snap P ตัวนี้ งำ พี่ปุ๊กใช้ระเบิดนะคะ นี่ดูดให้ซอมบี้ทั้งหมดมาตรงนี้ค่ะ มาเลนนี้ เห็นปะ แล้วก็ระเบิดเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง วืบ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเงินหมดแล้วด่านสิบ มันต้องให้ฉันซื้อตลอดเลยอะ แล้วเงิน เงินก็เหลืออยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า แต่พี่ปุ๊กคิดว่าน่าจะได้เงินมาจาก quest นะ ไปเอาตังค์ที่ quest ก่อนแป๊บนึง เอามาซื้อตัวนี้ได้ สองพัน เอาไว้เล่นด่านสิบให้น้องๆดู ห้ามตายนะ <chuckles> ตายแล้วไม่มีเงินซื้ออีกนะ อุ๊ย เห็ดตัวนี้ เห็ดตัวใหม่หรอ ไม่เคยใช้เลย ปกติมันอยู่ใน Plants versus. Zombies หนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันมาใน Plants versus. Zombies สอง แล้วอะ Heat Seeker บังคับ Heat Seeker ค่ะ เดี๋ยวเราเอาสาย Lightning Reed ไป แล้วก็สายผักดีกว่าเนาะ ไปค่ะ ห้ามให้ห้าตัวนี้ตายนะ ได้ ห้ามให้เข้ามาก็ต้องผลักอย่างเดียวแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อุ๊ย ลูก ลูกโป่งโคตรใหญ่ ลูกโป่งโคตรใหญ่ เดี๋ยว ฮึบ โดนหนาม โดนหนามลูกโป่งแตก โดนหนามแล้วลูกโป่งแตกทุกคน โอเค อ่ะ ฮึบ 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 กลับไป กลับไป อย่าให้ใช้ Heat Seeker เลย โอเค ได้อยู่ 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 ฮึบ ฮึบ โอเค พี่ปุ๊กจะพยายามใช้ Heat Seeker ให้น้อยสุดนะคะ เพราะว่าใช้ยังไงก็ชนะ มันเหมือนโกงไปหน่อย <chuckles> โอเค นี่แหละ แล้วเราก็วางเรียงน้องผมสวยไว้ให้เต็มแมปเลย เฮ้ย ข้างล่างยังไม่มีน้องผมสวย โอเค ข้างบนไหวเปล่า ข้างบนไหวเปล่า ข้างบนถ้าจะแย่ ถ้าจะแย่ก็ต้องใช้ Heat Seeker โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค ต่อไปพี่ปุ๊กจะใส่แค่อันเดียว อ้าว แต่ว่าน่าจะชนะแล้วนะ เฮ้ย ลองใส่ พุชแพนกับน้องผมสวย เนี่ยใส่อันเดียวอ่ะ มัน มันขึ้นเอฟเฟกต์หมดเลยอ่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ อุ๊ย ตายแล้ว ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว อึ๊บ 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 อ่ะ แล้วก็ใส่อันสุดท้ายกับ Lightning Lead ค่ะ จะได้ไปช็อต เรียบร้อย สวยงาม สวยงามในด่านสิบ โอเค รับรางวัลค่ะ Blooming Heart อี พี หน้านะคะ ก็จะเป็น สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ จนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อฟิวชั่นกันต่อนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย